สวัสดีครับ วันที่ สิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาศูนย์สี่นาทีนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กับกราฟ Time Frame สี่ ชั่วโมงอ่าสี่ชั่วโมง โครงสร้างทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วครับ ตัวนี้คือ low ชุด low ที่เป็นโครงสร้างหลักของ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ High อยู่ตรงไหน High อยู่ด้านบนนี้ครับอ่าเป็นตัวโครงสร้างหลักของ Time Frame ทั้ง สี่ ชั่วโมงและ หนึ่ง ชั่วโมง และกรอบนี้กรอบ sideway ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แนวต้านนะครับเส้นสีเหลือง แนวรับเส้นสีเหลืองด้านล่าง แล้วก็เส้นสีเหลืองด้านล่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ กรอบ sideway นะครับวันนี้วิ่งอยู่ในกรอบ แต่เราจะเห็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่กราฟทำเห็นไหมครับ มันทำเป็น channel up อ่าเป็น channel up ขึ้นมานะ แล้วตอนนี้ครับมันหลุด channel ลงมานะครับใน time frame สี่ ชั่วโมงครับทำเป็นรูปแบบนะครับ bearish engulfing bearish engulfing นั่นคือหมายถึงว่าตลาดหมีเริ่มเข้ามายึดตลาดได้ แต่การยึดครั้งนี้ครับเขาจะยึดได้นานแค่ไหน ตรงนี้เราบอกไม่ได้ แต่เราบอกได้ว่าอย่างน้อยๆครับมันมีตัวเส้น trend line เส้นนัยยะสำคัญตรงนี้ครับบอกให้เราเห็นว่ามันมีการ breakout ลงมาแล้วเรียบร้อย นะครับ breakout ลงมาแล้วเรียบร้อย เสร็จปั๊บเขาจะวิ่งย้อนขึ้นไป retest อีกรอบหนึ่งไป retest ที่ตรงไหนขอยืมเส้นสีเหลืองแนวต้านด้านบนลงมานี่ครับตรงนี้ครับ อ่าเขาอาจจะวิ่งขึ้นมานะครับวิ่งขึ้นมา retest ตรงนี้ครับที่เขาเคยทำไว้แท่งคู่สลับสีและเส้น trend line ตรงนี้นะอ่าและสร้างพฤติกรรม bearish อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลง นะครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับแต่วันนี้ครับเราอ่านจากโมเมนตัมณปัจจุบันก็คือ time frame สี่ ชั่วโมงยังเป็นเทรนขาขึ้น โครงสร้างยังไม่ถูกทำลายนะครับแต่วิ่งอยู่ในกรอบ sideway นะครับวิ่งอยู่ในกรอบ sideway เพราะนั้นถ้าราคานะครับวิ่งทะลุขึ้นไปแล้วไปอยู่ใกล้ๆกรอบด้านบนเราก็จะไม่ไป buy เพลินนะอ่าเราจะไม่ไป buy เพลินระวังเรื่องของการ buy ถ้าเราจะ S ก็รอการ confirm ของ price action ที่เราจะ S ลงมาโอเคไหมครับ แต่ถ้าเขาลงมานะครับเขาไม่ขึ้นล่ะ แล้วถ้าเขาลงมานะครับ ลงมาเราจะเห็นว่าเส้นสีเหลืองเส้นนี้คือเส้นอะไรครับ แนวรับ แนวรับตรงนี้มาจากไหนมาจากแท่งคู่สลับสี นะครับ แท่งคู่สลับสี ถ้าเราจะตีเป็นโซนได้ไหมโค้ชตีได้ครับ ตียังไง เราก็ตีประมาณนะครับ เป็นงานศิลปะเลยนะฮะ ก็ตีจากเนื้อเทียนลงมาถึงปลายไส้นะครับ นี่เราก็จะได้โซนอย่างเงี้ยครับ นั่นหมายความว่าเวลาเขาวิ่งลงมาในโซนนะครับ วิ่งลงมาในโซนนะครับ แต่ปุ๊บเขาอาจจะทะลุลงมา แต่ยังไม่ทะลุโซนอย่างนี้นะ ไม่ทะลุโซน เขาอาจจะมาสร้างพฤติกรรม price action buy นะครับ หรือเป็น bullish นะครับ บริเวณนี้เพื่อที่จะขึ้น เพราะ นี่คือแนวรับที่เขาทำไว้ ในขณะเดียวกันถ้าเขาทะลุครับ ทะลุไปแล้วนะครับ ถ้าเราจะ sell นะครับ เรารอให้เขาเบรกกรอบนี้ breakout นะ กรอบนี้ให้ได้ก่อนแล้วเราค่อย sell นะครับ กราฟมีพฤติกรรมให้เราเห็นอยู่ สอง อย่างก็คือไม่ขึ้นก็ลงไม่ขึ้นก็ลง ถ้าขึ้นเราก็รอ buy ถ้าลงเราก็รอ sell แล้วจุดไหนเขาจะขึ้นจุดไหนเขาจะ buy นะครับ เราได้แค่คาดการณ์นะครับ แต่เราพยายามหาตัว confirm ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับเทรนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวรับแนวต้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมราคาที่เราเรียกว่า price action เบื้องต้นวันนี้ครับเรามาเช็คโครงสร้างราคา แต่ละ time frame เหมือนเดิมทุกวันนะครับ ซึ่งมันจะง่ายสำหรับเพื่อนๆที่ฟังคลิปนะครับมาต่อเนื่อง ซึ่งมันก็จะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงละ ตอนนี้มันวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ของ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ low สุดท้ายของเขาก็จะอยู่ low ล่าสุดไม่ใช่สุดท้ายนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ แล้วเขาวิ่งขึ้นไปอ่าเราก็กาง Fibo ถูกไหมครับ ผมก็กางให้เพื่อนเห็นทุกคลิปนะครับ ก็กางจาก low นะครับเนี่ยถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเราจะกางจากด้านล่างขึ้นด้านบนอ่าแล้วไปหายอดสูงสุดเลยนะอ่าหายอดสูงสุดเลยปลายไส้เลยครับ เสร็จปั๊บแล้วเราจะเห็นว่าถ้าเขาจะย่อมาให้เราได้ buy นะครับ เราก็จะมี golden zone ของเราก็คือ หกสิบเอ็ดจุดแปดอ่าแล้วก็ระหว่าง เจ็ดสิบแปดจุดหก กับ แปดสิบแปดจุดเจ็ด นี่ครับเราก็จะตีกรอบไว้ หกสิบเอ็ดจุดแปด เราก็ตีกรอบคร่าวๆไว้คล่อมเส้นไปอ่าคล่อมเส้นไปนะครับ เราก็จะได้โซนซึ่งเราก็รอคราวนี้ time frame ใหญ่มันก็รอนานนึกออกไหมครับเพื่อนๆกว่ามันจะลงมาเนี่ยครับลองวัดดูครับว่ากี่ร้อยกี่พันจุด จากราคาปัจจุบันนะครับ ถ้ามาถึงโซน หกสิบเอ็ดจุดแปด ครับ ก็เป็นระยะทางอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าจุดอ่าถ้าเป็นโซน หกสิบเอ็ดจุดแปด เอากลางๆโซนนะไอ้ เจ็ดสิบแปดจุดหก เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย จุด ซึ่งมันรอนาน ซึ่งถ้ากราฟเขาวิ่งลงมาอย่างเงี้ยครับ ใน time frame เล็กมันเป็นอะไรแล้วครับ มันก็จะเป็น downtrend อ่าแต่วันนี้ครับเราเช็คสุขภาพโครงสร้างราคาที่ time frame ใหญ่ เราก็พูดใน time frame ใหญ่ เดี๋ยว time frame เล็กเราย่อยลงไปดูอีกทีหนึ่งโอเคนะ ไม่สับสนนะครับเพื่อนๆไปดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงครับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็ยังเหมือน time frame เอช สี่ ก็คืออะไรครับ โครงสร้างของเขานะครับ โอเค low ของ เอช สี่ อยู่ด้านล่างนี้ แต่ low ของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงครับ มันอยู่ด้านบน โอเคนะ แต่ละ time frame เขาก็จะมี low หลัก high หลัก low รอง high รองของเขา low หลักของเขาอยู่ตรงนี้ครับ time frame หนึ่ง ชั่วโมง ผมก็ได้ให้ข้อความไว้แล้วนะ ด้านบนนะครับอยู่ที่เดียวกันระหว่าง เอช สี่ กับ เอช หนึ่ง นะอ่าอยู่ด้านเดียวกัน เสร็จปุ๊บเขาวิ่งขึ้นมานะครับ วิ่งขึ้นมาเสร็จปั๊บ ถ้าเราจะกาง Fibo เรากางยังไงครับ เราก็กางจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน เพราะมันเป็น up trend นะ เราก็กางจาก low ครับขึ้นไปหา high อ่า low ขึ้นไปหา high อ่าผมยังไม่ได้เอาของ เอช โฟร์ ออก เดี๋ยวผมเอา Fibo ของ เอช โฟร์ เอช สี่ ออกก่อน นะครับเนี่ยครับเราก็จะได้ประมาณนี้สำหรับ time frame หนึ่งชั่วโมง สมมติว่าเราจะรอย่อ buy ซึ่งตอนนี้เขาวิ่งอยู่ในกรอบ sideway นะครับถ้ามันเป็นกรอบกว้างๆกรอบเท่าไหร่ครับกว้างๆกรอบนี้อ่าเดี๋ยวผมตีไว้อ่าตี crosshair ให้ดูนะครับ โดยประมาณนะเพื่อนๆครับ โดยประมาณก็ แปดพัน กว่าจุด แปดพัน กว่าจุดถามว่ากว้างไหมครับ มันกว้างมากอ่ามันกว้างมากเสร็จปั๊บเราก็ดูครับว่าถ้าเขาย่อลงมาเนี่ยครับเราจะได้เนี่ยครับตรง สี่สองเก้าแปด ตัวเลขกลมๆนะ สี่สองเก้าแปด เนี่ยแล้วก็บริเวณ สี่สองแปดสาม ถึง สี่สองเจ็ดสี่ ก็เกือบพันจุด <coughs> นะครับอ่าประมาณ พันเก้าร้อย จุด ประมาณพันจุดอ่าตีสักพันจุด สองจุดเนี่ยครับก็จะเป็นจุดที่ถ้าเขาย่อลงมา มาถึงบริเวณเนี้ยแล้วมีพฤติกรรมราคาให้เราเห็นเราก็จะ buy ขึ้นไป มีพฤติกรรมราคาให้เราเห็นจะ buy ขึ้นไป แต่ถ้าเพื่อนๆบางคนบอกว่าขอ safe safe หน่อยได้ไหมโค้ชครับ เรามา buy ที่ที่ low ได้ไอ้ที่กรอบล่างได้เลยครับ กรอบสีขาวนี้นะ เป็นกรอบ sideway นะครับ ชิดกรอบปลอดภัยครับ อย่างน้อยๆ เอส แอล เราสั้นนะครับ อย่างน้อยก็คือถึงเห็นเห็นไหมครับ เวลามันมาใกล้กรอบด้านล่างเนี่ยครับ มันก็จะมี reaction หรือมีปฏิกิริยากับกรอบ ไม่ว่าด้านบนก็เหมือนกันนะครับ พอเขาสร้าง sideway เสร็จเห็นไหมครับนี่ครับขึ้นมาแตะก็ย่อย่อย่อ แต่เขาจะย่อลงไปถึงไหนบอกตรงๆครับ ไม่มีใครไม่มีโค้ชหรืออาจารย์คนไหนทราบ แต่เพียงแต่เราเราติดตามพฤติกรรมของราคาไปณบัด now หรือแบบปัจจุบันนะฮะ อันนี้สำหรับ time frame หนึ่งชั่วโมงก็ยังเป็น up trend อยู่แล้ววิ่งอยู่ตรงนี้ครับ คือเขาวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ อยู่ในกรอบ low หลักและ high หลักของเขาสำหรับ time frame หนึ่งชั่วโมง และในกรอบเนี่ยครับ มันมีทั้ง channel up channel down channel down คือตรงไหนโค้ช channel down ก็อย่างเงี้ยครับที่เขาวิ่งลงมาถูกไหมครับ ถ้าเราไปดูใน time frame เอ็ม สิบห้า หรือ เอ็ม ห้า ก็จะเป็น down trend แต่ตอนนี้ครับเขากำลังวิ่งเป็น channel up เส้นสีขาวนี่นะเส้นสีขาวนะครับเขาก็จะเป็น channel up แต่ตอนนี้ครับเขา break trend line อย่างที่ผมบอกไว้เมื่อตอนต้นคลิปครับว่าเขา break trend line trend line ลงมาเนี่ยครับนั่นหมายความว่าเขาก็มีโอกาสโอกาสครับที่จะลงมาเก็บโซนด้านล่างนะโซนด้านล่างที่เรา ตีเส้นพยากรณ์ไว้เส้น Fibo นะครับ เราก็ติดตามดูกราฟไปอ่ะไปดู time frame สิบห้า นาที ถ้าเราจะเข้านะครับ เราอยากเล่นแล้วเรารอไม่ได้นี่มันนานหลายพันจุด เราจะเข้าเราไปเช็คสุขภาพ time frame เล็ก แต่ให้เรารู้ว่าถ้าเขามาถึงโซนสำคัญของ time frame ใหญ่อย่างเงี้ยครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับ หรือแม้กระทั่งสีขาวด้านล่างนี้นะครับ สีขาวด้านล่างนี้นะ ให้เราระวังอย่า sell เพลินนะครับ เพราะตัวนี้คือจะเป็นโซนนัยสำคัญของเราใน time frame เอช สี่ แล้วก็ เอช หนึ่ง แต่ในระหว่างนี้ที่เขากำลังวิ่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 งลงมาเนี่ยใน time frame เล็กนะครับ มันจะเป็น downtrend ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame เอ็ม สิบห้า ครับ นี่ครับ เอ็ม สิบห้า อะไรที่มันลายตาอ่าอะไรที่มันลายตาขออนุญาตนะครับ อ่าเอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อนดูแล้วมันรกรุงรังเหลือเกิน นะครับ ได้ครับอะไรอีกอ่าหมดละ มีแค่ Fibo เนาะเส้นมันเยอะนะครับอ่าเรามาดูครับ นี่เส้นสีเหลืองนี่เราออกไปก่อนก็ได้ นะครับ เอ็ม สิบห้า นะครับ Channel Up ของ เอ็ม สิบห้า ก็คือ Up Trend ถ้าเรากะเกณฑ์ด้วยสายตาครับ High นี้วิ่งลงมาทำ low และวิ่งขึ้นไปเนี่ยครับ มันก็ break high เรียบร้อยก็กลายเป็น CHoCH ถูกไหมครับอ่าอันนี้คร่าวๆให้นะอ่าตัวย่อเลยนะครับ ซี เอช นะครับ แล้ววิ่งลงมาทำ low รอบนี้แล้ววิ่งขึ้นไปครับ อ่าวิ่งขึ้นไปรอบนี้ครับเบรกไหมเบรกครับ เป็นอะไรครับ B O S อ่า Break of Structure นะ ยืนยันเป็นโครงสร้างขาขึ้นแล้วเรียบร้อย และเขาย่อลงมาครั้งนี้ไม่ทำ new low นะ ไม่ทำ new low พอไม่ทำ new low แล้วเขาขึ้นไปทำ new high นะครับทำ new high แสดงว่าตัวนี้ครับเป็นเทรนขาขึ้นใน time frame เอ็ม สิบห้า เรียบร้อย เทรนขาขึ้นใน time frame เอ็ม สิบห้า เราเล่นอะไรครับ เราก็รอย่อ buy อ่าเขาย่อลงมาตรงไหนครับเขาย่อลงมาบริเวณ Fibo ครับ เราก็กาง Fibo ใน เอ็ม สิบห้า ได้เหมือนกันเหมือน time frame ใหญ่เลยเพื่อนๆครับอ่าแล้วก็กางจาก low นะครับจาก low ใครกางยังไม่เป็นเข้ามาเรียนรู้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเรียนฟรีนะครับ เวลาเราส่งลิงก์ให้เพื่อนๆที่ยังสับสนเกี่ยวกับโครงสร้างของราคาสับสนเกี่ยวกับการตี Fibo แต่ละ time frame เขาจะมีการตี Fibo ของเขานะครับ time frame ใหญ่อาจจะตีเพื่อที่จะ buy time frame เล็กอาจจะตีเพื่อที่จะ sell นะครับอ่าแต่ถ้า time frame ใหญ่และ time frame เล็กมันอ่า confluent กันอ่ามันไปในทางเดียวกันอ่ามันก็จะสนับสนุนเรามีน้ำหนักมากขึ้นอ่าอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับมาตรง หกสิบเอ็ดจุดแปดไหมตอนนี้ครับกราฟลงมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ใช่ไม่ใช่ นะครับซึ่งก่อนหน้านี้โค้ชเองก็ไม่ทราบนะครับว่ามันมา reaction อยู่ตรง หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือบริเวณนี้แล้วก็ได้เข้า buy ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับนี่ เห็นไหมครับ ก็ตรง แต่ถามว่าถ้ากราฟลงมาก็ เอส แอล ไปครับ แล้วเราก็หาจังหวะใหม่ นะครับ หาจังหวะใหม่ในการที่เราจะเข้า ออเดอร์ นะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ เพียงแต่ให้เรารู้แล้วไปตามคลื่นของแต่ละ time frame นะครับ time frame ใหญ่มันบอก buy แต่กว่ามันจะได้ buy มันก็จะย่อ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 ลงมา สี่พัน จุด ใน สี่พัน จุดมันใน time frame เล็กนะครับ มันก็จะบอกเราว่าเฮ้ยมันขอลงมามาเพื่อเก็บ demand zone ใน time frame ใหญ่ ซึ่งการลงของมันนะครับ มันไม่ได้ลงเป็นเส้นตรง มันก็จะทำ high ที่ต่ำลงและ low ที่ต่ำลง high ที่ต่ำลงและ low ที่ต่ำลง เราก็กาง Fibo เพื่อที่จะหาจังหวะในการที่เราจะ sell ลงมา แต่ถ้ากราฟลงมาใกล้ๆถึงโซน demand เราใน time frame ใหญ่ demand เราอยู่ตรงไหน โซนสำคัญเราอยู่ตรงไหน เราก็ไปดูครับอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมฮะ ถ้ากราฟวิ่งลงมาจากด้านบนนะ จากด้านบนเนี่ยครับ สมมติเขาวิ่งวิ่งลงมาอย่างเงี้ยครับเอามาถึงกรอบล่างเราก็ให้ระวังอ่านะครับ แทนที่เราจะมา sell บริเวณนี้เราก็ buy ก่อนดีไหมเพราะอะไรครับกรอบล่างมันก็คือแนวรับสำคัญนะครับอ่าเสร็จปุ๊บถ้าลงมาถึงตรงนี้นะครับ มันคือ demand zone มันคือโซนสำคัญโซนหนึ่งโซน หกสิบเอ็ดจุดแปด ของ time frame สี่ ชั่วโมงถูกไหมครับ ถ้าลงมาตรงนี้ล่ะครับเราก็ ตีโซนไว้แล้ว แค่นี้เองครับ ก็มีแค่ buy กับ sell ใน time frame ใหญ่อาจจะบอกให้เรา buy แต่ถ้าเราอยากจะ sell ลงมาละโค้ชมัน สามพัน สี่พัน จุด เพราะหลายคนถามโค้ชว่าโค้ชคะถ้ามันจะลงมาตรงนี้ สี่พัน จุดเนี่ยเรา sell ลงมาได้ไหมได้ครับ แต่ให้เราไปดูเก็บรายละเอียดใน time frame เล็กครับ อย่างเงี้ยครับใน เอ็ม สิบห้า อย่างเงี้ยครับอ่า เอ็ม ห้า ได้ไหมโค้ชได้หมดนะครับอ่า เอ็ม หนึ่ง ก็ยังได้เลยนะฮะอ่าแล้วก็แค่ดูครับว่าเขาขึ้นมาแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยถ้าเขาจะ ย่อเพื่อที่จะมา buy ใน time frame ใหญ่นะครับ ใน time frame เล็กเห็นไหมครับเขาก็จะทำ high low high ที่ต่ำลงเนี่ยครับก็ sideway อยู่ระยะหนึ่งตอนตอนนี้ปุ๊บก็กำลังจะ break low ตัวนี้อ่าเบรกไปแล้วครับเบรกก็เป็น บี โอ เอส สำหรับการลง เราก็กาง Fibo จาก high ถ้าเราจะ sell นะครับ แล้วก็ low ตัวนี้ครับก็กางจากบนลงล่างถ้าเราจะ sell เราก็จะหาจังหวะที่เขาเด้งขึ้นมาบริเวณนี้ครับเพื่อที่เราจะ sell ซึ่งเป็นการ sell ใน time frame เล็ก ซึ่งเราคาดการณ์ว่าเขาจะลงมาเก็บโซน demand ที่อยู่ด้านล่างนึกออกไหมครับอ่าเราคาดการณ์สำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยมันน่าจะเด้งเด้งแล้วมันจะขึ้นไปเลยนะครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นใน time frame ใหญ่ และมันมาชนโซนตรงนี้แล้วมันไม่น่าจะลงอีก ฉันจะขอ buy อย่างเดียว อันนั้นอยู่ที่มุมมองของเทรดเดอร์แต่ละคนว่าใช้ trade setup หรือกลยุทธ์ในการเทรดรูปแบบใด ๆ การเทรดทุกรูปแบบครับ มันจะมี win rate ของมันในตัว เรามีหน้าที่เก็บสถิติครับ เก็บ win rate เพื่อเราจะรู้ว่าหน้าเทรดของเราหน้าเทรดนั้นๆนะครับ มันจะทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้ไหม แต่ถ้าเราเปลี่ยนหน้าเทรดบ่อยๆครับ ปัญหาคือเราจะไม่สามารถเก็บสถิตินะครับ หรือ win rate เราได้เลย ไม่รู้เลยครับว่าอัตราส่วนระหว่างชนะกับแพ้ ใครมากใครน้อยเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยครับวันนี้อย่างหนึ่งพรุ่งนี้อย่างหนึ่งอาทิตย์นี้อย่างหนึ่งอาทิตย์หน้าอย่างหนึ่งในที่สุดครับ ตัวสถิติของเราอะครับ มันก็ ไม่เสถียร อ่าหน้าเทรดเราก็ไม่เสถียรกลยุทธ์การเทรดของเราก็แบบสเปะสปะไปหมด แต่ถ้าเรายึดสักหลักการหนึ่งแล้วก็เทรดกับมันอยู่กับมันนะครับ ซ้ำๆเดินๆสักเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนไป แล้วในที่สุดครับตัว win rate ของเราเป็นยังไง ถ้ามันไม่ดีแพ้ มากกว่าชนะเราก็เลิกใช้แล้วก็ไปปรับเปลี่ยนใหม่ แค่นั้นเองครับสำหรับการเทรดมีไม่มีอะไรที่แน่นอนที่แน่นอนครับคืออะไรครับ ฝึกวินัยให้แน่นอน แล้วเราจะอยู่รอดในตลาดนี้ครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ